สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้พามาชมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับอำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นแปลงของกำนันสมชายอึ้งศรีประเสริฐนะครับ แปลงเดียวกับที่ ผมมาทำคลิปเรื่องของการปลูกองุ่นไปนะครับ ตอนนี้ เริ่มทำการ ปลูกข้าวโพดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกลางๆเดือน พฤษภาคมนะครับ ในการเตรียมดินนะครับ ก็จะมีการไถ ดะนะครับ แล้วก็ไถแปรนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้โรตารี่ปั่นนะครับ สภาพดินความชื้นหลังจากที่ ใช้โรตารี่ตีดินแล้วนะครับ ก็ความชื้นอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ส่วน อุปกรณ์ในการ หยอดข้าวโพดนะครับ หยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดก็จะเป็น รถไถเดินตามแบบนี้นะครับ ที่นี่ก็จะมี2แบบนะครับ จะใช้รถไถเดินตามแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นรถไถเล็กพวกคูโบต้าหรือว่ายันมาที่เป็นรถไถเล็ก แล้วก็จะมี อุปกรณ์หยอดอย่างเงี้ยนะครับ ต่อท้ายนะครับ ซึ่งแบบนั้นจะไปได้ทีก็ รู้สึกจะ4แถวนะครับ ในการหยอดจะเป็นระบบ2แถวคู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเดินสายน้ำหยด ในระหว่างแถวอย่างเงี้ยนะครับ แปลงนี้จะทำเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ทั้งหมดเลย นะครับ ความชื้นของดินตอนที่ทำการหยอดนะครับดินชื้นนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่ง จะตกลงมานะครับ เดี๋ยวให้ดู เครื่องหยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสองแถวคู่อย่างนี้นะครับ เป็นรถไถเดินตามนะครับ แปลงนี้ ที่หยอดไปก็จะเป็น เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดของ CP นะครับ เดี๋ยวจะไปดูรหัสให้อีกทีหนึ่งนะครับว่า เป็นรหัสอะไร นะครับ เป็น ข้าวโพดของ CP 639นะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่หยอดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการเดินสายน้ำหยดนะครับ ซึ่ง ก็จะมีท่อเมนอยู่ด้านนี้แล้วนะครับ เหลือแค่ในการเดินสายน้ำหยดนะครับ วันนี้พอดีว่าเข้ามานั่งคุยกัน แล้วก็ เห็นว่านัดมาหยอดข้าวโพดพอดีนะครับ แล้วก็ที่แปลกกว่าที่อื่นผมไม่แน่ใจนะว่าที่อื่นเขาทำยังไงนะครับในส่วนของแปลงเนี้ยหลังจากที่มีการหยอดแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวจะมีการใช้โดรนบินเพื่อ พ่นยา ยาคุมนะครับเขาแถวนี้เขาเรียกว่ายาคุมข้าวโพดแห้งนะครับก็คือเหมือนกับว่าเดี๋ยวพอหยอดเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะใช้โดรนบินแล้วก็พ่นยาคุมไปเลยนะครับตัวยาที่ใช้นะครับผม แอบหยิบขวดที่เขา ผสมแล้วมานะครับ จะเห็นสามัญไหมเนี่ยนะครับ สามัญก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ผมไปดูแปลงที่ได้มีการ ฉีดพ่นไปแล้วเดี๋ยวอยู่ข้างๆกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก็ถือว่าคุมได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ที่นี่จะใช้วิธีการคุมทั้งสองแบบนะครับเดี๋ยวพอหลังจากข้าวโพดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการฉีดคุมค่า อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่า มีโดรนนะครับ กำลังบินเพื่อพ่น ยาคุม อยู่นะครับ แปลงนี้หยอดเสร็จไปแล้วนะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับ ก็จะพ่นไปเลยนะครับ ก็ในการพ่นอาจจะต้องพ่น บินต่ำหน่อยนะครับเนื่องจากว่าลมแรงก็จะได้ป้องกันไม่ให้เขาหอบยา ไปที่อื่นนะครับ จะพ่นไปแบบนี้ สำหรับคนที่ ทำข้าวโพดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ พยายามอัปเดต แปลงข้าวโพดแปลงนี้ นะครับให้ได้รับชมกันนะครับว่า ไปถึงขั้นตอนไหนอย่างไรแล้วแล้วก็สุดท้ายแล้วจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าแปลงที่ผมเคยทำไปนะครับพอดีว่างานมันค่อนข้างจะยุ่งก็เลยไม่ได้มีเวลาอัปเดตในส่วนของ สรุปเท่าไหร่นะครับ ด้านนี้ที่เห็นกำลังหยอดฝั่งนี้นะครับ9ไร่ แต่ฝั่งนี้ผมไม่แน่ใจก็อาจจะอยู่ประมาณใกล้ๆกันน่าจะประมาณ10ไร่กว่าๆในการบินโดรนนะครับ อันนี้จะเป็นยาคุมข้าวโพดแห้งนะครับคุมแห้ง โดรนตัวนี้คุยกับเจ้าของมาเมื่อสักครู่นะครับจะเป็นแบบ16หัวนะครับราคารู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาทนะครับ แถวนี้ ราคาในการ ฉีดพ่นอยู่ที่ไร่ละ50 บาทนะครับ ไม่แน่ใจว่าของเพื่อนๆที่อื่นราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่นี่ฉีดกันในราคา50 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนที่เขาขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกัน ก็คือคุมแห้งนะครับ แปลงข้างๆกัน ก็คือเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ ระบบน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นสายน้ำหยด นะครับ ที่อยู่ในระหว่างกลางร่องอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการที่ คุมหญ้าแบบแห้งไปนะครับเขาก็จะมีหญ้าขึ้นแหละครับขึ้นปะปลายนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีการมาฉีดคุมค่าอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับเพื่อที่จะให้หญ้ามันน้อยที่สุดเพราะบางคนเคยตามคลิปที่ผมทำของผมเองนะครับหญ้ารกมากนะครับอันนั้นคือคุมหญ้าไม่อยู่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พอดีเข้ามานั่งคุยแล้วก็เห็นว่าจังหวะเวลาพอดีกับการที่เขา มาหยอดกันแล้วก็เอาโดรนมาบินนะครับก็เลย หยิบ กล้องขึ้นมาถ่ายเพื่อที่จะ มาบอกเล่าให้เพื่อนๆ ได้ชมกันว่าทางจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีการทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในรูปแบบประมาณอย่างเงี้ยนะครับเป็นน้ำหยด แล้วก็ ใช้วิธีการใช้โดรนบินพ่นยานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ